สวัสดีครับ เราอยู่กันที่เต็นท์รถยนต์มือสอง oatarthomecar ที่ชลบุรีนะครับ ก็วันนี้ทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเราก็มีรถสวยๆนะครับ อีกหนึ่งคุณภาพนะครับ ที่จะมาแนะนำให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกชมกันสำหรับวันนี้นะครับเป็นเจ้า Toyota Fortuner รุ่น สามจุดศูนย์ นะครับ ตัว V ขับ สอง ปี สองพันสิบห้า ในราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถแนวครอบครัวสไตล์ พี พี วี แบบ เจ็ด ที่นั่งนะครับ เจ้า For เจ้า Fortuner นะครับ ตัว สามจุดศูนย์ V ขับ สอง คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนอ่าต้องบอกเลยว่าคันนี้ประวัติเจ้าของรถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับอ่ามีประวัติเข้าศูนย์ตลอด คันนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณแสนโลนะครับ สนใจยังไงก็ลองโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ เป็นเบอร์คุณโอ๊ต หรืออีกหนึ่งเบอร์เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับ เดี๋ยววันนี้ทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเราจะพาไปยนต์โฉมหน้าสำหรับเจ้า Fortuner รุ่น สามจุดศูนย์ V ขับ สอง ปี สองพันสิบห้า คันนี้กันนะครับ เริ่มจากตัวด้านหน้านะครับ กระจังหน้ายังคงแบบเดิมนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ยาวตัดรับมาถึงตัวชุดโคมไฟหน้าจะเป็นโคมไฟหน้า rain projector แบบหลอดฮาโลเจนนะครับ คันนี้ที่บริเวณฝากระโปรงก็จะมีตัวช่องดักลมนะครับ อ่า บริเวณแก้มฝั่งด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีกระจกมองมุมมาให้ ครบเซตสวยมากคันนี้นะครับ เถิบมาด้านล่างนะครับ ตัวกันชนด้านหน้านะครับ ตัวไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะครับ ด้านข้างนะครับ จะมีการตีโป่งซุ้มล้อนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังมาให้ครบนะครับ รวมไปถึงในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ย มาพร้อมขนาด segment ขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ มาพร้อมกับตัวหน้ายางนะครับ คันนี้หน้ายางก็จะเป็นสเปคนะครับ สองหกห้า นะครับ หกห้าทับ เอ่อ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ อ่า และที่สำคัญคันนี้ก็ได้ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ภายในช่วงล่างซุ้มลงซุ้มล้อสะอาดนะครับ เพราะว่าเรามีการล้างทำความสะอาดพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับ บันไดข้างกับราวหลังคาก็จะเป็นโทนสีดำนะครับ สวยๆเลย กระจกมองข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถที่สำคัญปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ มือเปิดประตูทั้งสี่บานจะเป็นโครเมียมนะ อ่า คันนี้ระบบเบรกช่วงล่างนะครับ จะเป็นหน้าดิสหลังดัมอยู่นะครับ อ่า แล้วก็ช่วงลงช่วงล่างนะครับ สะอาดสะอ้านคลีนคลีนนะครับ ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายจะเป็นแบบ multi reflector นะครับ แบบหลอดฮาโลเจนนะครับ แล้วก็ ด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์หลังมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สาม มีก้านปัดน้ำฝน พร้อมกับตัวคิ้วนะครับ ตรงฝาท้ายเนี่ยจะเป็นโครเมียมมาพร้อมสัญลักษณ์ Fortuner นะครับ ตัวนี้ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ครบนะครับ มีสัญลักษณ์เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ตัว ดี โฟร์ ดี นะครับ วี เอ็น Turbo มาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นตัว V นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ รถ พร้อมๆนะครับ สภาพสวยมากนะครับ สนใจยังไงนะครับ ก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะครับ ที่เต็นท์รถยนต์มือสอง oatarthomecar ที่ชลบุรีนะครับ ออกรถที่นี่ดียังไง เราการันตีตัวถังเลขไมล์นะครับ ว่าไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุหรือกอไมล์มาแน่นอนนะครับ ตรวจสอบพบเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนครับ แถมค่าเสียเวลาให้คุณลูกค้า หนึ่งแสน บาท แล้วที่สำคัญผมมีใบรับรองออกให้นะครับ ไม่ต้องกลัว อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมในส่วนของตัวชุดภายในหน้าห้องเครื่องยนต์ แล้วก็ภายในห้องผู้โดยสารกัน ก็ในส่วนของตัวภายในหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับเจ้า Fortuner ตัวรุ่น สามจุดศูนย์ ตัว V ขับสองคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับหรือ สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซีซีนั่นเองนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า ก็นะครับที่สำคัญคันนี้ต้องบอกเลยว่ารถหน้าตาเดิมนะครับขูดสีเก็บสีมีบ้างนะครับคันนี้แต่ได้สภาพหน้าตาเดิมนะครับอ่าคานนงคานหน้าเดิมหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของตัวชุดภายในห้องผู้โดยสารกัน คันนี้นะครับภายในห้องผู้โดยสารนะ ถูกตกแต่งด้วยโทนสีดำแบบสีดำแบบ piano black ตัดกับตัวลายไม้นะครับคอนโซลลายไม้นะครับแบบนี้เลย นะครับเบาะเป็นเบาะหนังสีดำเบาะหน้าฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าที่สำคัญคันนี้เจ้าของเดิมใส่พรมนะครับแบบ หก ดี เข้ารูปมาให้เต็มคัน นะครับดูดิครับ สะอาดสะอ้านมากนะครับผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านเลยทีเดียว นะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมาพร้อมกับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยแล้วก็ปุ่มในส่วนของตัวควบคุมในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะครับอ่าแล้วก็ มีระบบล็อกความเร็วหรือ cruise control นั่นเองนะครับ ตัวกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับแบบ Immobilizer แบบนี้นะครับ มีระบบป้องกันการโจรกรรมหรือ Security มาให้ครบนะครับมีในส่วนตัวระบบปรับพับเลนกระจกแบบไฟฟ้าพร้อมกับปรับความสว่างของตัวไฟหน้าแล้วก็ความสว่างของตัวเรือนไมล์นะครับแผงสวิตช์กระจกประตูก็จะเป็นตัดด้วยลายไม้สลับกับหนังดำนะ ก็จะเป็นสวิตช์กระจกประตูไฟฟ้านะครับออโต้ฝั่งคนขับแล้วก็มีระบบนะครับ central lock มาให้ครบอ่าเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนตัวภายในกันบ้าง คันนี้นะครับ รถวิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โลนะครับอ่าก็โดยรวมถือว่าวิ่งน้อยนะสำหรับรถปี สองพันสิบห้า นะครับ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ ก็ เจ็ด ปีเข้าไปแล้วนะครับ รถวิ่งแสนโลถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับ ที่สำคัญสภาพนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคเลยเลี่ยมนะครับ คอนโซลคอนโซลหน้านะครับ สภาพเรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอเครื่องเล่นทัชสกรีนขนาดประมาณ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับสำหรับรุ่นนี้มีระบบนำทางแบบ Navigator ให้ครบ นะครับ รองรับในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะครับ ซี ดี ดี วี ดี นะครับคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ให้ครบเซต นะครับ และที่สำคัญก็ยังลิงก์ต่อกับตัวชุดกล้องถอยนะครับ ภาพคมชัดนะครับอ่า เครื่องเล่นดูบ้างนะครับ ตัวนี้นอกจากคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับอ่าได้นะครับ ก็สามารถรับสายวางสายผ่านตัวชุดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต นะครับ หาคลื่นเพลงนะครับ ลองเปิดเสียงดูบ้างว่าเอ๊ะ เสียงของเขาดีไหมนะครับกระหึ่มหรือเปล่า อ่า สามารถเพิ่มเสียง อ่า อันนี้ใช้งานได้จริงนะ เพิ่มเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงเห็นไหมฮะ อันนี้ผมเพิ่มเสียงจากพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ ใช้งานได้ครับ ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ระบบปรับอากาศก็จะเป็น Air Auto นะครับ แยกปรับอุณหภูมิระหว่างตัวตอนหน้าและตอนหลังมาให้ ตัวตอนหลังเนี่ยก็จะแยกนะครับ ตัวปรับแรงลมแอร์มาให้ เพราะว่าแอร์แถวสองแถวสามเนี่ยจะเป็นแอร์หลังคาแล้วนะครับ เย็นทั่วถึงแน่นอน เกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ อ่า ห้า speed นะครับ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญด้านล่างก็จะมีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ให้ ช่องเสียบนะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ พร้อมกับตัวระบบป้องกันการลื่นไถล แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดพัดลมแอร์ด้านหลังนะครับ มีช่องเสียบ เอ่อ ช่องที่จุดบุหรี่นะครับ ให้ครบเซต นะครับ เก๊ะกลางนะครับ กว้างใส่ของได้ สภาพเบาะนั่งดูดิครับ ยังตึงๆนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะ สวยนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสวยเลยนะครับ ตามสภาพปี คันนี้ต้องบอกว่าคันนี้ถือว่าเลี่ยมมากนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของตัวด้านหลังกัน ตามมาเลยครับ สำหรับด้านหลังนะครับ เบาะที่นั่งแถวสองยังคงสภาพตึงๆสวยๆนะ ตัวเบาะเองเนี่ยไม่มีฉีกขาดนะ มีถ้าผมจำไม่ผิดมีรอยตำหนิอยู่แค่นี้ เป็นรอยถลอกเล็กๆนะครับ แต่ไม่ได้เข้าเนื้อนะ รอยถลอกเฉยๆนะครับ ต้องบอกว่าสภาพสวย ผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับ แอร์นะครับ ด้านหลังนะครับ ครบเซตนะครับ เบาะแถวสอง สามารถแยกปรับพับได้ระหว่าง สี่สิบ หกสิบ นะครับ แล้วดูดิครับ ใส่พื้นพรมมาให้เต็มคัน หลังเบาะยังตึงๆอยู่เลยนะครับ สวยมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมปรับพับให้ดู ตัวเบาะเนี่ยสามารถแยกปรับพับได้อย่างที่ผมแจ้งไปก็คือ สี่สิบ หกสิบ แบบนี้นะครับ ดูดิครับ ภายในสะอาดดูดิครับรื้อมาโหพื้นพรมเดิมนี่เลี่ยมมากนะครับ เบาะด้านหลังนะครับ ยังคงสภาพตึงๆสวยๆอยู่แทบจะไม่ได้นั่งเลยนะครับอ่า คันนี้ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับ หาอยู่นะครับ ห้ามพลาดเลยในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเพียงแค่ หมื่นสามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับอ่ะเรามาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะครับ ในส่วนของตัวหัวน็อตเห็นไหมครับ ยังคงสภาพเดิมไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับ คันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมีเก็บสีฝากระโปรงหน้ามีรอยขันนิดนึงนอกนั้น ตัวถังแก้มเดิมหมดนะครับอ่า ต้องบอกว่าคันนี้เราการันตีตัวถังให้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะ รถตัวถังเดิมขูดสีเก็บสีมีบ้างตามสภาพปีรถนะครับ แต่คันนี้ต้องบอกว่าได้ตัวถัง original เดิมเลยไมล์แท้แน่นอน ใส่พื้นพรมสะอาดสะอ้านเต็มคัน เบาะด้านหลังก็สามารถปรับพับได้นะ แต่คันนี้ผมขอไม่ยัดไม่ไม่พับนะครับ เพราะว่าถือกล้องอยู่นะครับ มือไม่ถนัดเพราะว่าตัวเบาะรุ่นนี้ด้านหลังหนักนิดนึงนะครับอ่ะแต่ก็สามารถปรับพับได้ นะครับให้ดูคร่าวๆ แต่ผมขออนุญาตไม่ยกเลยกัน นี่นะครับแบบนี้นะ แล้วก็ปรับพับยกแบบนี้เลย นี่นะครับ หนักอยู่ หนักอยู่นะครับอ่า ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคัน นะครับสำหรับรถสวยๆ คุณภาพดีๆ แบบนี้นะครับ เชิญที่ oatarthomecar ได้เลยนะครับ ที่สำคัญเรามีของแถมอื่นๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัดค่าโอนสำหรับกรณีลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็นะครับเติมน้ำมันเต็มถังติดกล้องบันทึกหน้ารถคันนี้เดี๋ยวผมแถมฟรีมาอีกนะครับ ได้ยางใหม่นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ครบ ดูแลฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ หนึ่ง ปี แล้วก็รับประกันกล่องเครื่องเกียร์นะครับ ที่สำคัญ รับประกันตัวถังเลขไมล์แท้ไม่มีชน ไม่มีกอไมล์นะครับ มีใบรับรองออกให้ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ ก็สำหรับฝากไว้คันนี้ Toyota Fortuner รุ่น สามจุดศูนย์ วี ขับ สอง ปี สองพันสิบห้า ในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ